เหรอ ขนมอะไร
จำปาดะ ขนมลาป่ะ ไม่รู้ว่ะ
เออ
ไม่รู้จัก
จำปาดะขนมลาจำปาดะ ลา โอ้
ขนมลา
อยากทำนี่ไงขนมลา ขนมลา มัดเท่าไหร่อ่ะคุณอยากกินไหม เอาเท่านั้นนะคะ เป็นไข่กับแป้งอะคะไข่ไหม อะไรนะ
ไม่รู้
แป้งกับน้ำผึ้ง อ๋อไม่มีไข่ อืม เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตที่ทำสดๆแบบนี้ อืม แป้งกับน้ำผึ้ง
เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์นะเพิ่งเห็นครั้งแรก
หอม เออ <laughs> นี่ไงผสมแล้วนี่ไง อืม นี่ นี่ไง เห็นไหมห่อเท่าไหร่วะคุณ
เท่าไหร่
เอออยากกินไหม ถุงเท่าไหร่คะ ถุงเท่าไหร่คะ50 บาท
อันละ10 บาท
อ่ะ อ่ะแล้วมันต่างยังไงกับแผ่นนะ แผ่นกับกลมๆมันต่างกันยังไงอันนี้กับอันนี้ อ่ะอันนั้นกับอันนี้ต่างกันยังไงอันนั้นเป็น อ๋อมีทั้งกรอบทั้งนิ่ม อ๋อแบบโบราณเลยใช่ไหมคะ หนูเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเนี่ย เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก <laughs> ร้านเดียวกันไหมคะมีอ๋อมีไม้ไผ่กั้น <laughs> นึกว่าไม่ใช่ร้านเดียวกัน
เขากั้นเป็นล็อก
อ๋อ นี่มาจากใต้เลยเหรอคะเนี่ยหรือว่าอยู่กรุงเทพอยู่แล้ว อ๋อ ดูดิเอาแบบไหนเอาแบบนี้นะเอาแบบนี้นะหรือว่าแบบนั้น
อืม ไม่รู้สิมันอยากซื้อยังไงอะ
มันมีมัน ไม่รู้อะ เอาแบบนิ่มหรือแบบกรอบ ต้องเอาจากกรอบ
กรอบน่าจะอร่อยกว่าเนอะ
เอาแบบกรอบนี่ใช่ไหม
อืม
เออแบบกรอบก็ได้แบบกรอบก็ได้
เอาไงจะเอาไหม
เออเออเอาแบบกรอบถุงหนึ่งแล้วกันเอาแบบกรอบให้พี่ถุงหนึ่งด้วยค่ะ
ลากรอบถุง
เราไม่เคยกินแล้วเราก็จะลอง
จำไว้เลยร้านนี้อร่อยที่สุด
นี่เลย
หวานหวานป่ะ
ร้าน ร้าน อ๋อร้านป้าแอปใช่ไหมคะ ออกทุกงานเลยใช่ไหม
ไม่เคยกิน เพิ่งเห็นแต่ในโทรทัศน์อะไรเงี้ย
เออเพิ่งรู้ โอ้
เลยไม่รู้ว่า
ป้าเขาป้าเขายิ้มรับแขกให้นั่นนะเออ อ๋อโอเค นี่ร้านนี้อร่อยที่สุด <laughs> ป้าก็บอกร้านนี้อร่อยที่สุด อ๋อนี่เลย อุ้ย นับไหมคะวันหนึ่งกี่กิโลเนี่ยแป้งเนี่ย วันหนึ่งกี่กิโลใช้แป้งเนี่ย โอ้ยใช้แป้งกับน้ำตาล15กิโลโอ้โห15กิโลแล้วแผ่นบางๆอย่างนี้เนาะใช้ตั้งเยอะเลยนะ อืม อือหือ โอ้โหสูตรโบราณแท้15กิโล แป้งกับน้ำตาล นี่ไงที่เขาทำใส่แผ่นนั่น อ๋อ นี่ข้างหลังก็ทอดอยู่ขนมลา